สวัสดีครับ kodang civic นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็จะ พาเพื่อนๆนะครับมา ชมวิธีการ ทำเครื่อง ดี สิบหก วาย สี่ ให้ จูนกล่องได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับรถลูกค้าที่ นำมาเป็น ในแบบวันนี้นะครับจะเป็น รถยนต์ ยี่ห้อ Isuzu Vertex นะครับผมซึ่ง รุ่นนี้นะครับก็ เป็นรุ่นพิเศษนะครับที่ Isuzu เขาได้ ซื้อ แชสซีของ Honda ไปทำนะครับแต่ว่า ตัวเครื่องยนต์นะครับก็ยังเป็นของ Honda อยู่นะครับ ซึ่งเดิมทีเครื่องตัวนี้ เขาจะเป็นตัว ดี สิบหก วาย สี่ นะครับแต่ว่า ลูกค้านะครับได้ไป ประกบฝาเป็น วีเทค นะครับแล้วก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือการวายสายนะครับเดี๋ยว เรามาดู ขั้นตอนการ ทำนะครับว่าจะมีวิธีการทำยังไงนะครับให้กล่องสามารถจูนได้นะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ เราจะต้องเปลี่ยนแล้วก็ ใส่เพิ่มนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับที่ต้องเปลี่ยนก็คือตัว จานจ่ายนะครับเพราะว่า ตัวจานจ่ายของเครื่อง ดี สิบหก วาย แปด นะครับมันจะเป็น จานจ่าย ระบบ ดิจิตอลแล้วนะครับส่งสัญญาณเป็น พันออกไปนะครับส่วนจานจ่ายของกล่องรอมนะครับยังเป็นตัว แมกเนติกอยู่นะครับซึ่งเป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนจานจ่ายนะครับ สำหรับ จานจ่ายที่นำมาใส่นะครับจะเป็นของเครื่องยนต์ ดี สิบหก วาย แปด นะครับหรือ ของตัวอื่นก็ได้นะครับที่สามารถใส่เข้าไปแล้วนะครับขานะครับ ขาของจานจ่ายรูน็อตตรงกันนะครับอันนั้นก็คือใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าผมเลือกใช้ของ ดี สิบหก วาย แปด ตัว ปลั๊กใหญ่นะครับนี่นะครับปลั๊กสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับที่จะต้องเปลี่ยนนะครับก็คือตัว มอเตอร์เดินเบานะครับ ซึ่งของเดิม ดี สิบหก วาย สี่ นะครับก็จะเป็นมอเตอร์เดินเบาแบบ สามสายนะครับแต่ว่ากล่อง รอมนะครับมันจะเป็นแบบสองสายนะครับ อันนี้ลูกค้าเขาเปลี่ยนเป็น คอยดีของ พี ศูนย์ แปด นะครับ แล้วก็ลิ้นก็เป็นของ พี ศูนย์ แปด ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะใช้ คอ ไอ ดี เดิมนะครับ เพื่อนๆจะต้อง เจาะรูมอเตอร์เดินเบานะครับซึ่งผมได้ ทำคลิป สอนไปแล้วนะครับใน อี พี ที่ เก้าสิบหก นะครับ แล้วก็ตัว มอเตอร์เดินเบาของ ดี สิบหก วาย สี่ นะครับเราจะต้องอุดนะครับ ที่ช่อง อากาศนะครับไม่ให้มีอากาศไหลเข้าได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเรื่องของการวายสายไฟนะครับ ว่าจะ วายสายยังไงนะครับ อันนี้เป็น หน้าตาของกล่องเครื่อง ดี สิบหก วาย สี่ นะครับปลั๊กมันจะมีแค่ สองปลั๊กแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ ตัวปลั๊กนะครับ มันจะเหมือนกับปลั๊กพวก พี ศูนย์ แปด หรือว่ากล่องรอมนะครับ แต่ว่ามันมีแค่สองปลั๊กนะครับ ก็คือ มันจะขาดปลั๊กเล็กไปหนึ่งปลั๊กนะครับ ตัวนี้ เราจะต้องวายสายไฟ ปลั๊ก เล็กเพิ่มนะครับ แล้วก็ สลับตำแหน่งพินของ ปลั๊กเดิมด้วยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งพินจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ตัว สุดท้ายนะครับก็คือตัวกล่อง ที่จะ นำมาใส่นะครับ จะเป็นพวกกล่องรอมนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้กล่องรหัส พี ศูนย์ แปด นะครับ หรือจะใช้รหัสอื่นก็ได้นะครับ ที่สามารถทำรอมได้ก็มี หลาย รหัสนะครับผม เมื่อเตรียมอุปกรณ์จนครบแล้วนะครับ เราก็มาเริ่ม ลงมือทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะเริ่มจากการทำสายไฟก่อนนะครับ ซึ่ง ตัวสายไฟจานจ่ายนะครับ มันจะมีทั้งหมด หก เส้นนะครับ ที่เราต้อง เดินเพิ่มนะครับ ส่วนเส้นที่เหลือนะครับ เราจะใช้สายไฟที่อยู่ ในรถนะครับ ซึ่งสายไฟนะครับ ผมก็จะนำมาตีเกลียวนะครับ ซึ่งจับคู่สีอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นสีชมพู ดำนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวแดงนะครับ และเส้นสุดท้ายก็จะเป็นสีน้ำเงินขาวนะครับ เส้นสีชมพูดำนะครับ จะเป็นสัญญาณ ซี วาย พี นะครับ เส้นสี เขียวแดงจะเป็นสัญญาณ ที ดี ซี นะครับ ส่วน เส้นสีน้ำเงินขาวจะเป็นสัญญาณ ซี เค พี นะครับ สาเหตุที่เรานำมาตีเกลียวนะครับ เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ตีเกลียวนะครับ มันจะมีสัญญาณรบกวน จานจ่ายนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ ชุดสายไฟที่ เดินมาจานจ่ายแล้วนะครับ ผมลืมบอกไปสายไฟที่ผมใช้นะครับ มันจะมี ความยาว สอง เมตรนะครับ ส่วนสีของสายไฟนะครับ ให้เรามาดูที่ตัว สีของจานจ่ายนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นที่หน้าจอให้นะครับว่าเส้นไหนคือสัญญาณอะไรนะครับ จุดแรกของสายไฟที่เราจะต้องแก้นะครับ นั่นก็คือสัญญาณหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายการทำงานของหัวฉีด ของเครื่อง ดี สิบหก วาย สี่ คร่าวๆนะครับ ก็คือ สัญญาณที่ออกมาจากกล่อง อี ซี ยู นะครับ จะมีแค่ สองเส้นนะครับ แล้วก็ มาแยกเป็นสี่ เส้นที่ตัวปลั๊กสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่า ในการสั่ง ฉีดหัวฉีดหนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีการฉีดน้ำมันที่หัวฉีดสองหัวพร้อมกันนะครับ ซึ่งก็หมายความว่ามันจะมีหัวหนึ่งที่ฉีดน้ำมันทิ้งนะครับ สำหรับเครื่อง ดี สิบหก วาย สี่ อันนี้เป็นปลั๊กรวม สายหัวฉีดนะครับ หัวฉีด สูบที่หนึ่งจะเป็นสีน้ำตาล สูบที่สองจะเป็นสีแดง สูบที่สามจะเป็นสีน้ำเงิน สูบที่สี่จะเป็นสีเหลืองนะครับ ซึ่งผมจะ ตัด สูบที่สามกับสูบที่สี่นะครับ นั่นก็คือเส้นสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับ เพื่อต่อ พ่วงไปที่กล่อง อี ซี ยู ใบใหม่นะครับ จุดต่อไปของสายไฟที่เราจะต้องแก้นะครับ ก็คือตัวปลั๊กของ มอเตอร์เดินเบานะครับ จากสามสายให้เป็นสองสายนะครับ จุดนี้ มีเพื่อนๆนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะว่า จะวายสายยังไงนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็คือใช้สายไฟเดิมของ ตัวเครื่องนะครับ ตัดปลั๊กออกนะครับ แล้วก็หา ปลั๊กมอเตอร์เดินเบา สองสายมานะครับ ส่วนสายไฟนะครับ มันจะมีอยู่ สามเส้นนะครับ ให้เราเลือกใช้ เส้นสี เหลืองคาดดำกับ ดำคาดน้ำเงินนะครับ เส้นสีส้มเราตัดทิ้งนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ ต่อเข้ากับ ปลั๊กตัวนี้นะครับ จะ สลับขั้วก็ได้นะครับ ตรงนี้มันจะไม่มีขั้วนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้ว สายสีส้มเราจะไม่ใช้นะครับ เราจะลอยไว้ จุดต่อไปนะครับที่เราจะ ต้องทำเพิ่มนะครับ ก็คือจุดที่เป็น ปลั๊กจานจ่ายตัวเก่านะครับ แบนๆแบบนี้ แล้วก็ ปลั๊กจานจ่ายตัวใหม่นะครับ ซึ่งจะมีสายไฟเหลืออยู่ สามเส้นนะครับ ก็จะมีสายไฟ สวิตช์กุญแจนะครับ เป็นไฟบวก สีฟ้าก็คือสัญญาณ วัดรอบนะครับ ส่วนสีเหลืองเขียวนะครับ ก็คือสัญญาณ ไอ ซี เอ็ม นะครับ ซึ่งสายไฟตรงปลั๊กจานจ่ายนะครับ มันก็จะมีสีที่ ตรงกันอยู่นะครับ นั่นก็คือสี ดำคาดเหลือง สีเหลืองคาดเขียว แล้วก็สี ฟ้านะครับ อันนี้ก็ ต่อเข้าไปให้ตรงสีได้เลยนะครับ ส่วนสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ ผมจะดึงมาไว้นะครับ เป็นสัญญาณ โซลินอยด์ วีเทค นะครับ เพราะว่าคันนี้ได้ประกอบฝา วีเทค เข้าไปนะครับ ส่วน สายที่เหลือนะครับ ก็พันเก็บไว้นะครับ กันไฟ รั่วนะครับ และจุดสุดท้ายที่เราจะ วายสายไฟนะครับ ก็คือจุดที่เป็นปลั๊กกล่อง อี ซี ยู นะครับ โดยผมจะเริ่มวายจาก สายไฟจานจ่ายเส้นใหม่ก่อนนะครับ ซึ่งจะ เป็นปลั๊กเล็กตัวนี้นะครับ เดี๋ยว Wiring กล่อง พี ศูนย์ แปด ผมจะ ขึ้นให้นะครับผม หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ก็ทักข้อความมาขอได้นะครับ ส่วนสายไฟชุดที่เหลือนะครับ เราจะต้อง สลับพินนะครับ เพื่อให้ตรงกับพินของปลั๊ก พี ศูนย์ แปด นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น แผนผังนะครับ ระหว่าง Wiring สองตัวนะครับ ระหว่าง ดี สิบหก วาย สี่ กับตัว พี ศูนย์ แปด ให้เพื่อนๆที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ สลับพินเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีสายไฟที่เหลืออยู่นะครับ ที่ไม่ได้ใช้ มันจะมีสีส้ม สีแดง สีฟ้า สีชมพูนะครับ อันนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็ เราก็จะเอาสายไฟนะครับ ยัดกลับเข้าไปที่ช่องเดิมนะครับ ครับหลังจากที่เราวายสายเสร็จแล้วนะครับ ก็เสียบกล่อง อี ซี ยู ลองสตาร์ท เครื่องนะครับเปิดแอร์ทุกอย่างปกตินะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือขั้นตอนของ การจูนเก็บนะครับผม เดี๋ยว เราจะ ออกไปจูนเก็บนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ทำการ จูน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะ ส่งรถให้กับลูกค้านำไปใช้งานนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ kodang civic ด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ